เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้นะครับที่เป็นภูเขาหินปูนเนี่ยไปบนสุดดีกว่า แต่พี่นุคุงเนี่ยใช้พลังนะครับเพื่อดันเอาไว้นะทุกคน ตอนนี้ครับเรามาถึงไร่ดอกไม้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน คนละ10 บาทใช่ไหมครับ
ครับผมคนละ10 บาทครับ
นี่นะฮะก็มีการเก็บค่าบริการนะครับคนละ10 บาทคือถูกมากนะครับทุกคน
บำรุงพืชเฉยครับ
เป็นค่าบำรุงเนาะ
ช่วง ครับผมช่วงประมาณปีใหม่ดอกไม้จะสวยอันนี้เริ่มปลูกอันนี้แค่ดอกแรกเฉยครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ช่วงเช้า
ช่วงปีใหม่นะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวเนาะมาช่วงปีใหม่นะคะเขาบอก
ปีใหม่ ข้างบนมันมีอะไรครับเนาะ
ข้างบนอันมันเนี่ยขับไปข้างบนตอนไปตอนนั้นมันจะไปถ่ายแต่ว่าช่วง5 โมงเย็นมันจะมีค้างคาวครับ
เนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นเขาเดินขึ้นไป
ครับเดินขึ้นไปทางนี้นะมันเป็นวิวที่สวยครับผม
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ไปขนาดตอนนี้นะครับเวลาเที่ยงนะครับยังมีคนมาเยอะขนาดนี้เราคิดดูถ้าเป็นตอนเย็นหรือตอนเช้าเนี่ยรับรองคนเยอะแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายนางแบบกันมีนางแบบจำเป็นมาด้วย
ตอนนี้นะคะ พี่นุคุงของเรากำลัง ไล่ถ่ายดอกไม้อยู่ พี่นุคุงส่องอะไรอ่ะ
ฮะ
ส่องอะไรอ่ะ
ถ่ายดอกไม้ครับ
นึกว่าถ่ายแมลง สวยมากเลยนะ นี่ขนาดตอนเที่ยงคนยังเยอะนะคะ
คือตอนนี้บอกเลยว่าคนเยอะมากนะฮะ นอกจากดอกมะกะเล็ดที่เป็นสีม่วงนะครับก็จะมี
ไม่รู้
นี่นะครับดอกไม้กระดาษและดอกบานชื่นเนาะ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้นะครับที่เป็นภูเขาหินปูนเนี่ยแล้วเราไปดูกันว่าวิวมันจะสวยขนาดไหนนี่นะฮะเดี๋ยวเราให้อุ้ยอ้ายนำไปก่อนขึ้นทางนี้หรือเปล่า มีน้ำตกด้วยนะครับทุกคน มองจากข้างล่างก็เหมือนจะขึ้นไม่เหนื่อยนะ แต่เดินขึ้นมาแป๊บเดียวก็เริ่มแบบมีเหงื่อนะทุกคน นี่นะฮะเหมือนก้อนหินจะเอนลงมานะครับสวยอยู่สวยอยู่ถ่ายรูปได้ นี้กล้องอยู่ไหนนะ ไปปีนขึ้นไปก็จะยากหน่อยนะครับ มันเป็นภูเขาหินปูนนะครับแบบเหมือนกับลาวาเหมือนกับภูเขาไฟ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปยืนบนนี้นะครับแล้วก็มองไปด้านล่างนะครับว่ามันจะมีวิวสวยขนาดไหน ว้าว สวยอันนี้ เดี๋ยวขึ้นไปปลายบนสุดดีกว่า นี่นะครับ ว้าวสวยมากนะครับทุกคน คือร้อนมากนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงวัน ไม่ขึ้นมาหรอ อ่อนอะพวกอ่อนๆเขาก็ไม่กล้าขึ้นกันนะครับทุกคน ขึ้นมาแค่นี้หรอ
เราไปไร่ภูตะวันต่อไหมไม่รู้เขาบอกว่าถ้าขี่ออกไปจากทางเนี้ย
มีอะไร
มันจะไปทะลุไร่ภูตะวัน
เฮ้ยมี เขาลืม ซิปอะเขารูดซิปแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
น่าเกลียดมากเลยพี่นุคุงลืมรู้
เฮ้ย สงสัยเขาจะเห็นอนาคอนด้าแล้วแน่เลย ข้างบนนะครับจะมีต้นโพด้วยนะที่เกาะก้อนหินอยู่เนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันเป็นแบบ เหมือนหินจะเอ็นใส่เรานะฮะทุกคนเนี่ยดูดิ คือมันเป็นหินสูงนะครับหินปูนแข็งๆนั่นแหละแล้วก็จะเอ็นทับพี่อุ้ยอ้ายของเรานะครับ
หันหน้ามานี่ด้วย
จริงๆอะหินก้อนนี้เนี่ยมันจะล้มมาทับนะครับแต่พี่นุคุงเนี่ยใช้พลังนะครับเพื่อดันเอาไว้นะทุกคนแล้วก็เอาหินหนุนไว้นะครับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะทุกคนถ้าไม่งั้นนะมันจะทับลงมาแล้วนะครับทุกคนมีพลัง ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้าไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้แล้วนะทุกคนแต่มันร้อนมากนะครับเพราะว่าตอนนี้บ่ายหนึ่งด้วยเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนเลยอาจจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าที่วิวสวยๆแถวเนินมะปรางบ้านมุงนี่แหละทุกคนโอ้ร้อนมากร้อนไหม คือถ้าเรามาตอนเช้าก็อาจจะสวยกว่านี้เนาะ
ใช่ไม่เช้าก็เย็นอ่ะไปเราไปที่อื่นต่อกันดีกว่า
แต่ตอนนี้ โอเค น้ำแห้งเลยอ่ะ ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำเลยนะคะ
จริงๆมันมีน้ำตกอยู่ข้างในนะแต่เขาบอกว่าน้ำแห้งมากเลยปีนี้ ก็เลยทำให้น้ำตกไม่มีนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำไหลลงมา เสียดายมากเลย ตอนนี้นะครับเราก็ถึงไร่ภูตะวันนะครับก็เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับทุกคนแต่ก่อนเข้าก็จะมีค่าบริการนะครับคนละ10 บาทนะครับ10 บาทก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปวิวสวยๆนะครับนี่ด้านบน มากเลยอะมีกาแฟไหมมีกาแฟกินไหม ลองเข้าไปดูนะครับเผื่อจะมีกาแฟกินนะฮะทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับในภูตะวันรีสอร์ทเดี๋ยวรอกาแฟก่อนแล้วก็มา นั่งดูรูปที่ถ่ายกัน ว่ามีรูปสวยหรือเปล่านะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ได้กาแฟแล้วก็ชาเขียวที่สั่งไปแล้วนะฮะ แก้วละ50 บาทนะครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าที่นี่มีดอกไม้แล้วที่ถ่ายรูปเยอะมากโอ้โหมีอุโมงค์ด้วยนะฮะทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ติดๆกับหน้าผาเลยนะฮะ แล้วก็เป็นที่ถ่ายรูปนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่แหละที่มันจะมีสะพานนะครับยาวๆแล้วก็มีดอกไม้สีเหลืองเนี่ยข้างๆเลยนะครับถ่ายรูปแล้วสวยมากข้างๆก็จะมีหน้าผานะครับเป็นหน้าผาหินปูนนะ เรียงเป็นกำแพงเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงจุดที่เขาถ่ายกันสวยๆ
เป็นภูเขา
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะครับที่สามารถมาถ่ายรูปได้ของรีสอร์ทภูตะวันนะครับ คือตรงนี้เนี่ยคนมาถ่ายรูปเยอะนะเพราะว่ามันเป็นสะพานแบบยาวแต่จะเป็นเหล็กนะฮะมันไม่ใช่เป็นสะพานไม้นะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย
มันเป็นเงาอ่ะอุ้ย ตรงนี้เป็นช่องเนาะเหมือนแบบเป็นช่องภูเขาเนาะ ระหว่างทางเดินนะครับจะมีดอกไม้สีเหลืองเยอะมากมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เร็วๆอยู่ตรงนั้นแหละ ตอนนี้นะฮะทุกคนคลิปนี้นะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นวิวสวยมากเลยนะครับเป็นวิวที่แบบว่ามีต้นข้าวนะครับแล้วก็ภูเขานะครับแล้วก็มีกระท่อมน้อยๆข้างหลังนะครับใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้ช่องNUKUNG Channel แล้วก็มีช่อง
อุ้ยอาย Channel นะคะ
อุ้ยอายด้วยนะครับ นี่นะครับกดด้านล่างมีอยู่คลิปเดียวหรือ2คลิปนี่แหละ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีบรรยากาศสวยๆให้ดูด้วยนะครับ